ชนาธิปเตรียมชูถ้วยคาวาซากิฟรอนตาเล่ประกาศคว้าทุกแชมป์เจลีกปีนี้ซัปโปโรยื่นดึงสุภโชคแน่ธีราทรตอบกลับเรื่องหัวร้อนง่ายในอาเซียนสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับคลิปนี้มีเรื่องราวของพี่เจชนาธิปสรงกระสินธ์กับต้นสังกัดใหม่อย่างคาวาซากิฟรอนตาเล่ล่าสุดฟรอนตาเล่ออกมาประกาศชัดเจนว่าปีนี้พร้อมเหมาทุกแชมป์ที่ลงแข่งขันเรียกได้ว่าตื่นเต้นแทนพี่เจชนาธิปจริงๆนะครับแล้วก็มาอัปเดตเรื่องของสุภโชคสารชาติที่มีข่าวว่าซัปโปโรให้ความสนใจและบุรีรัมย์ก็พร้อมเจรจามาอัปเดตกันหน่อยว่าเรื่องนี้ไปถึงไหนแล้วนะครับแต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมช่วยกันกด subscribe ใน channel ต้องซุยกันก่อนมุ่งสู่ หนึ่งแสน sub ไปด้วยกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับในช่วงแรกของคลิปนี้ไปพูดถึงเรื่องของสุภโชคกับซัปโปโรกันแบบสั้นๆนะครับคืออย่างที่ทราบในช่วงที่ผ่านมาสุภโชคสารชาติเนี่ยแนวรุกทีมชาติไทยของบุรีรัมย์มีข่าวกับซัปโปโรมาตลอดว่าซัปโปโรให้ความสนใจนะครับไล่เลียง timing กันแบบนี้ละกันคือพอตั้งแต่ซัปโปโรเขาต้องเสียพี่เจชนาธิปไปอยู่กับคาวาซากิฟรอนตาเล่นะครับแน่นอนซัปโปโรการตลาดทางเมืองไทยมีมูลค่ามหาศาลแล้วก็นักเตะไทยเนี่ยพิสูจน์เห็นว่ามาเล่นซัปโปโรแล้วเล่นได้นะครับพี่เจชนาธิปทำไว้ดีมากเขาจึงต้องการมีนักเตะไทยอยู่ในทีมต่อไปเขาถึงให้พี่ทิอยู่กับซัปโปโรต่อทั้งที่พี่ทิก็มีโอกาสไปอยู่กับพี่เจที่ฟรอนตาเล่ได้ซึ่งพี่ทิเนี่ยเขาอยู่ที่ซัปโปโรเขาไม่ได้ทำงานแค่ล่ามอย่างเดียวนะครับเขายังเป็นผู้ติดต่อผู้ประสานงานต่างๆเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างซัปโปโรกับเมืองไทยพี่ทิอยู่ต่อแสดงว่าซัปโปโรมีนักเตะไทยแน่นอนและซัปโปโรเนี่ยเขาก็มองสุภโชคสารชาติว่าคนเนี้ยเหมาะที่จะมาเล่นกับทีมเขาแต่เขาก็ยังไม่ได้ยื่นข้อเสนอและขอดูฟอร์มการเล่นอีกสักแป๊บบวกกับสถานการณ์โควิดที่ญี่ปุ่นที่ไม่สามารถเปิดวีซ่าใหม่ให้กับนักเตะใหม่ได้ก็เลยยังไม่มีการยื่นนะครับซึ่งมันก็เป็นข่าวที่ซัปโปโรให้ความสนใจนี่คือเรื่องจริงก่อนที่บุรีรัมย์เนี่ยก็ออกมาเปิดเผยว่าถ้าเกิดมีข้อเสนอเนี่ยเขาไม่ปิดกั้นแน่นอนถ้าซัปโปโรยื่นมาจริงบุรีรัมย์ก็พร้อมคุยที่จะปล่อยให้สุภโชคไปเล่นถ้าเขาข่าวเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีอย่างมากนะครับเพราะว่าบุรีรัมย์ก็ไม่ปิดกั้นและก็เป็นเรื่องดีและล่าสุดนะครับรายงานจากพี่ทิที่ซัปโปโรเนี่ยเขายืนยันว่าซัปโปโรจะยื่นดึงสุภโชคสารชาติแน่แต่เป็นตลาดเจลีกรอบหน้าก็คือหลังจบฟุตบอลไทยลีกฤดูกาลนี้ส่วนจะได้ไม่ได้ก็อยู่ที่การพูดคุยก็ติดตามกันนะครับอัปเดตล่าสุดคือตอนนี้ซัปโปโรเนี่ยตั้งใจจะยื่นข้อเสนอไปให้บุรีรัมย์แน่แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ก็คือจะรอไทยลีกจบฤดูกาลก็จะ ประมาณนั้นนะครับที่จะยื่นก็รอติดตามแล้วกันผมก็อัปเดตได้ประมาณนี้แล้วผมย้ำอีกครั้งว่าข่าวที่ซัปโปโรให้ความสนใจในตัวสุภโชคเนี่ยมันคือข่าวจริงครับไม่ใช่ข่าวที่สื่อไทยเต้านะอันนี้คือข่าวจริงเพราะว่าซัปโปโรเนี่ยเรามีพิธิวาพลสังกพันธ์เนี่ยที่เป็นทั้งล่ามแล้วก็เป็นผู้ประสานงานต่างๆของทีมซัปโปโรและที่มาเมืองไทยเนี่ยเขาก็ออกมาพูดเองนะครับเพราะฉะนั้นข่าวนี้ไม่ใช่ข่าวเต้าแต่แค่ว่าให้ความสนใจเดี๋ยวจะมีการยื่นข้อเสนอแน่นอนในเร็วๆนี้ก็รอติดตามอัปเดตกันตลอดแล้วกันนะครับยังไงซะเราก็อยากเห็นนักเตะไทยไปเล่นฟุตบอลเจลีกและพูดตามตรงว่าฝีเท้าของสุภโชคก็สามารถเล่นได้นะครับเอาใจช่วยกันแต่หลังจากนี้เนี่ยพิธีเขาบอกว่าให้สุภโชคเนี่ยโชว์ฟอร์มการเล่นที่ให้คงเส้นคงวาแล้วก็ฟอร์มที่ดีกับบุรีรัมย์เขามีโอกาสแน่นอนนะครับก็ประมาณนี้ละกันจากนั้นมาดูเรื่องราวของพี่เจชนาธิปกับคาวาซากิฟอนตาเล่กันหน่อยนะครับตอนนี้พี่เจชนาธิปก็ใกล้ที่จะพ้นจากการกักตัวและเดี๋ยวเขาจะเดินทางไปฝึกซ้อมกับทีมในช่วง pre-season ที่แคมป์โอกินาวานะครับในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้สำหรับพี่เจชนาธิปณตอนนี้พี่เจอ่ะเขาก็ดูแลรักษาร่างกายเป็นอย่างดีนะครับการ train ส่วนตัวของเขาก็ยังคงมีเขาได้โค้ชฟุตซอลที่ train ให้พี่อาร์มสุภวุฒิแล้วก็พี่สุธีที่เป็น sport tech pro อ่ะก็คอยมาช่วยติวในเรื่องของสภาพร่างกายเพราะฉะนั้นพี่เจชนาธิปเขามีความเป็นมืออาชีพสูงอยู่แล้วนะครับสภาพร่างกายเขาพร้อมแน่นอนที่จะไปเตรียมทีมฝึกซ้อมกับทีมฟอนตาเล่ในช่วงปลายเดือนมกราคมนี้อันนี้ไม่น่าห่วงหรอกนะครับก็ติดตามกันนะพี่เจชนาธิปพอไปเข้าแคมป์เก็บตัวฝึกซ้อมแล้วเนี่ยแน่นอนครับทีมใหม่บรรยากาศแวดล้อมใหม่ๆมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ทำให้พี่เจชนาธิปต้องพิสูจน์มากกว่าตอนอยู่ซัปโปโรนะครับแต่พี่เจเขาก็พร้อมทำเต็มที่ไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับการที่เขาไปอยู่กับฟอนตาเล่เนี่ยมันคือที่สุดของฟุตบอล ญี่ปุ่นแล้วนะครับและฟอนตาเล่เขาก็ดึงไปด้วยราคา หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเนี่ยเขามองพี่เจเป็นตัวหลักในระยะยาวแน่นอนเหลือแค่การฝึกซ้อมและพี่เจเขาเต็มที่แน่ครับเขาไปครั้งนี้เป็น challenge ครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิตของเขาอีกหนึ่งครั้งก็ว่าได้นะครับเขาพร้อมที่จะปรับตัวแล้วก็ทำตามที่โค้ชโอนิกิแนะนำและปรับตัวกับเพื่อนร่วมทีมเอาใจช่วยกันอย่างเต็มที่นะครับยิ่งพี่เจชนาธิปประสบความสำเร็จกับฟอนตาเล่เนี่ยมันยิ่งส่งผลดีต่อวงการฟุตบอลไทยนะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยเป็นทางโทรุโอนิกินะครับเฮดโค้ชของฟอนตาเล่ที่ว่ากันว่านี่คือเป๊ปกวาร์ดิโอล่าแห่งฟุตบอลเจลีกเขาได้เปิดใจแบบจัดเต็มนะครับถึงเป้าหมายของทีมคาวาซากิฟอนตาเล่ผ่านทางสปอร์ตนิชิสื่อชื่อดังของญี่ปุ่นนะครับ โอนิกิเขายืนยันชัดเจนเลยว่าณตอนนี้คาวาซากิฟอนตาเล่ถือว่ามีความพร้อมในหลายๆอย่าง นักเตะยังคงมีคุณภาพสูงมากๆ เพราะว่านักเตะฟรอนตาเล่ตอนนี้ทุกคนพัฒนาไปหมด แล้วก็มีฝีเท้าที่เติบโตขึ้น โดยปีนี้เขาบอกว่าโชโกะทานิกุจิกองหลังจะยังคงเป็นกัปตันทีมเหมือนเดิม เคียวเฮโนบุริซาโตะ ยาสุโตะวากิสกะ เลนโดดามิเยา ก็พร้อมและพวกเขาเหล่านี้กระหายที่จะเป็นแชมป์ฟุตบอลเจลีกแล้วก็ฟุตบอลรายการอื่นๆ นอกจากนี้นะครับโค้ชคาวาซากิฟรอนตาเล่ยังพูดถึงพี่เจชนาธิปด้วยเขาบอกว่าชนาธิปจะร่วมฝึกซ้อมกับทีมในวันที่ ยี่สิบหก นี้ ซึ่งทีมก็คาดหวังให้เขามาร่วมฝึกซ้อมกับทีมเร็วๆ เพราะว่าฤดูกาลใหม่กำลังจะเริ่ม และมั่นใจว่าชนาธิปจะสามารถช่วยทีมได้ เฝ้ารอที่จะได้ร่วมงานนะครับ โค้ชโอนิกิบอก นอกจากนี้เนี่ยโค้ชโอนิกิยังได้พูดถึงเรื่องที่น่าสนใจ คือปกติก่อนหน้านี้โค้ชโอนิกิเขาเป็นคนที่ถ่อมตัวมากนะครับเขาจะไม่ค่อยสัมภาษณ์ว่าปีนี้จะพาทีมคว้าแชมป์กี่แชมป์ แต่ในปีนี้มาอีกแบบหนึ่งเลยนะครับ โอนิกิเขาบอกว่าปีนี้คาวาซากิฟรอนตาเล่คาดหวังจะคว้าแชมป์สี่รายการที่ญี่ปุ่น รวมถึงฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกด้วย และตั้งเป้าจะเป็นแชมป์เจลีกสามสมัยติด คือปีนี้โอนิกิมาด้วยความมั่นใจสุดๆ เพราะว่าเขามั่นใจในคุณภาพผู้เล่นฟรอนตาเล่ปีนี้รวมถึงนักเตะฟรอนตาเล่กำลังอยู่ในจุดพีคกันหลายๆคน และทุกคนก็มีความกระหายอย่างมากนะครับ รวมถึงตัวของโอนิกิเองเนี่ย เขาก็เริ่มที่มั่นใจในฝีมือเขา ผมจะพูดอย่างนี้เลยกันว่าโทรุโอนิกิเนี่ย เขาต้องการประสบความสำเร็จในฟุตบอลเจลีกให้ได้มากที่สุด พาฟรอนตาเล่ยิ่งใหญ่ให้สุด เพื่อทำให้ฟรอนตาเล่เนี่ยมีชื่อชั้นไปเท่ากับพวกคาชิมะแอตเลอร์ อุระวะ เลดเดมอนนะครับแล้วก็อีกอย่างโอนิกิเขาพยายามสั่งสมประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด เพื่ออนาคตข้างหน้าเขาจะได้รับโอกาสไปคุมทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ นี่คือความฝันสูงสุดของโค้ชญี่ปุ่นทุกคนนะครับ ซึ่งโอนิกิเนี่ยก็ถูกสื่อญี่ปุ่นตั้งความหวังว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งเฮดโค้ชที่มีสิทธิ์ไปคุมทีมชาติญี่ปุ่นในอนาคต และหลายคนก็เชียร์ เพราะว่าเขาเป็นโค้ชที่มีแท็กติกเกมลุกที่ดูสนุกดูมันอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นโอนิกิคุณไม่ต้องห่วงว่าเขาจะแบบหมดไฟไม่อยากจะเป็นแชมป์เจลีกอะไรแล้ว ไม่มีหรอกครับ เขาต้องการจะเป็นแชมป์ให้มากที่สุดเพื่อสะสมบารมีเพื่ออนาคตของตัวเขาเองกับทั้งที่ฟรอนตาเล่และกับทั้งที่ทีมชาติญี่ปุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าฟรอนตาเล่ในฤดูกาลนี้จะประสบความสำเร็จมีแชมป์ตามที่เขาบอกได้แน่นอนเพราะแข็งแกร่งจริงๆทีมนี้เป็นทีมที่สุดยอดแห่งยุคนี้ของฟุตบอลเจลีกคุณดูคุณก็เห็นนะครับ เพราะฉะนั้นก็ติดตามโอกาสที่พี่เจชนาธิปของเราชูถ้วยแชมป์ฟุตบอลเจลีกก็มีสูงนะครับ แต่พี่เจชนาธิปก็ต้องพิสูจน์ตัวเองในทีม แต่นี่คือ challenge ครั้งสำคัญผมพูดเสมอว่าพี่เจเขาไม่มีอะไรจะเสียเขามาได้ถึงขนาดนี้มันคือสุดยอดในชีวิตเขาแล้ว เพราะฉะนั้นหลังจากนี้เป็นกำไรทั้งนั้น และพี่เจเขามุ่งมั่นทำเต็มที่อยู่แล้วนะครับ เขาพร้อมจะพิสูจน์ตัวเอง ก้าวให้ไปอีกขั้นแน่นอนนะครับส่งกำลังใจช่วยให้กับพี่เจชนาธิปได้ปรับตัวกับฟรอนตาเล่และส่งกำลังใจเชียร์เขาอย่างเต็มที่นะครับติดตามกันได้ฟุตบอลฟูจิซีล็อกซูเปอร์คัพ สิบสอง กุมภาพันธ์ฟรอนตาเล่เจออุระวะถ่ายทอดสดทางสยามสปอร์ตเช่นเดียวกับเจลีกฤดูกาลนี้ยังคงถ่ายที่สยามสปอร์ตทาง YouTube แล้วก็ Facebook ติดตามกันแบบเต็มอิ่มเลยนะครับส่วนข่าวสารของพี่เจชนาธิปเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตกันเรื่อยๆแล้วกันครับจากนั้นมาปิดท้ายเรื่องราวของพี่อุ้มธีราทรบุญมาทันกันหน่อยนะครับก็เห็นได้ชัดฝีเท้าของพี่อุ้มธีราทรพอกลับมาเล่นฟุตบอลไทยลีกกับบุรีรัมย์อีกครั้งนี่เหนือๆเลยครับเอาอยู่หมดแล้วก็มาตรฐานดีมากเล่นเสมือนโควต้าต่างชาติเลยนะครับและล่าสุดพี่อุ้มธีราทรเนี่ยเขาได้ลงคลิปเรียกได้ว่าปั่นแฟนฟุตบอลนะครับเกี่ยวกับการที่เขาไปค้าแข่งเจลีกแล้วก็ทำตามความฝันได้สำเร็จตอนแรกนึกว่าจะเป็นรถที่อยู่ข้างหลังเขาไม่ใช่ครับเป็นจักรยานนี่ก็เป็นคลิปที่ฮาแฟนบอลชาวไทยแชร์ดูเป็นล้านเลยครับเรียกได้ว่าเป็นคลิปที่สุดยอดอย่างมากพี่อุ้มเนี่ยเขาสายปั่นอยู่แล้วนะครับแต่ทว่าในคอมเมนต์ของคลิปนี้มีแฟนบอลอวตารคนหนึ่งนะครับเขามาเม้นว่าพี่อุ้มเนี่ยหัวร้อนเหลือเกินเขาเม้นประมาณนี้เขาบอกว่าตอนเล่นให้มารินอสเนี่ยนิ่งมากมีบางครั้งที่เดือดแต่ก็เป็นไปตามเกมพอมาเล่น เอ เอฟ เอฟ และบุรีรัมย์รู้สึกว่าก้าวร้าวมากไปหน่อยบางครั้งจังหวะไม่เกี่ยวกับตัวเองก็ไม่ควรจะก้าวร้าวแบบนั้นมันเกือบจะคล้ายตอนโดนใบแดงสมัยซีเกมแล้วที่เตือนเพราะหวังดีแต่ถ้าคิดว่าทำดีแล้วก็ไม่ว่ากันนะเนี่ยเป็นแฟนบอลน่าจะอวตารนะครับไม่มีโปรไฟล์อะไรต่างๆมาคอมเมนต์พี่อุ้มพี่อุ้มก็ตอบกลับเลยนะครับก็บอกว่า ทีหลังเนี่ยเอาเฟซจริงมาเม้นก่อนแล้วค่อยมาแนะนำเขา แล้วตอนเล่นให้บุรีรัมย์สามเกมเนี่ยเขาไปก้าวร้าวตรงไหนพี่อุ้มก็ตั้งคำถามนะครับส่วนรายการ เอ เอฟ เอฟ หรือว่าชิงแชมป์อาเซียนเนี่ยบอกตรงๆเขาเล่นเจลีกสี่ปีไม่เคยเดือดหรือเจ็บตัวเท่ามาเล่นรายการอาเซียนนี้ด้วยซ้ำเพราะเจลีกเขาโฟกัสฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ เห็นเป็นไทยก็จ้องจะเตะแล้วยังไงโดนเตะต้องยอมตลอดเหรอจะแนะนำก็เฟซจริงมาแนะนำจอบอจบนะครับนี่ครับธีราทรคนจริงนะครับออกมาตอบกลับเป็นที่เรียบร้อยนะก็เห็นได้ชัดว่าในรายการอาเซียนพี่อุ้มเขาโดนเตะหนักมากจริงๆนะครับก็ไม่แปลกใจหรอกที่เขาจะบางทีก็เดือดเหมือนกันนะครับเพราะฟุตบอลอาเซียนเตะคนน่ะถ้าฟุตบอลเจลีกอะไม่ค่อยเดือดกันหรอกเพราะเขาเตะกันที่ฟุตบอลอย่างเดียวนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่พี่อุ้มเขาออกมาเปิดเผยและกันนะอ่ะก็เป็นนักฟุตบอลไทยที่กลับมาไทยลีกครั้งนี้ผมว่ายกระดับบุรีรัมย์ได้ดีเลยอ่ะแล้วก็ยกระดับให้กับนักฟุตบอลไทยเห็นว่าพี่อุ้มกลับมาเหนือขนาดเนี้ยเพราะฉะนั้นก็ควรต้องไปค้าแข้งต่างประเทศเจลีกเคลีกควรไปอันนี้ชัดเจนจริงๆนะครับแต่คุณไปดูคลิปพี่อุ้มได้ฮามากคลิปนี้ครับผมอยากจะเอาลงนะแต่พอดีอาจจะติดเรื่องของลิขสิทธิ์ต่างๆไม่เอามาลงดีกว่าก็เป็นภาพนิ่งไปแต่คุณผู้ชมไปดูกันได้บอกเลยได้รับรอยยิ้มนะครับสำหรับคลิปพี่อุ้มธีราทรที่ทำตามความฝันเสร็จแล้วหลังไปเล่นเจลีกมาสี่ปีความฝันนั่นคือไปดูกันครับอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้เลยกันใน channel ต้องซุยหวังว่าแฟนๆจะเต็มอิ่มกับเนื้อหาสาระที่ผมนำมาฝากกันถ้าชอบก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด subscribe กันด้วยมุ่งสู่ หนึ่งแสน sub ไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ